สวัสดีครับพี่น้อง ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด นี่มาเที่ยวที่สามนี่พี่น้องจังพ่อเพิ่นมาแล้วพากันไปสารคามพากันไปช้อปปิ้งไปซื้อของหัวก็มาว่าซั่น
เนี่ยไอ้บอก เนี่ย
ก็เลยอ้าวกล้วยไปเลี้ยงลิงพอดีลิงมากินพอดีละละละกล้วยไปซื้อเลี้ยงลิง <laughs> มามามาไปมาค่ะมาหาคำล่าขอบคุณพี่บุญเพ็งนะคะพี่บุญเพ็งโอนเงินโอนบัญชีเข้าป้าหน่อยเมื่อวะเมื่อคืนนี้ป้าหน่อยก็เลยห้าร้อยบาทป้าหน่อยก็เลยไปกดมาเมื่อกี้ค่ะมาให้น้องเพราะเมื่อคืนไม่ได้ออกไปกดค่ะของป้าหน่อยต้องทำคลิปให้ดูด้วยนะคะอ่าน้องคำล่า
อืม
อืมไม่เค้ก
นึกว่าใครที่นี่มันใคร
ของไข่มุกอะ
แม่แค่ว่าของเขาแม่
เอาไม่แล้วไม่นะ
เอารองเท้าให้แขกหน่อยไหนกล่องนี้เหรอ
ใช่
มาดูซิมาดูเข้ามาดูดิชอบไหม
เดี๋ยวสิอาบน้ำสิเฝ้าไปไปที่งานมัน
บอเบิ่งสีก่อนด้วย
ไม่แห้ง
ดูดูสีสิดูสีสิ
ชอบสีไหมเนี่ย
ร้อยร้อยแห้งมาก
โอ้สวยว่ะ
โอ้ยว่าเกือบแก่เลย
เออชอบและดีใจ
ฮะ เอ๊ะธรรมดาโอเคอยู่เนาะ
แต่อยู่แต่ว่าว่าสิคือบ่ซื้อเกือบแตะมาให้นะว่าสิบอกซื้อเกือบแตะ
แน่
เอออยากได้เตี๋ย
บอละ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมายนะฮะขอบคุณ
ครั
โอ้ยสอง
ขอบคุณที่
บขอบคุณครับ
พันกว่านั่นน่ะของแท้นั่น
อุปการะคุณมาให้นะ
เอาไปไหนรักษาดีๆตัว
ขอบคุณมากมาย ขอบคุณคุณแม่
อืมขอบคุณคุณแม่
โอ้เป็นดาวดอกไม้มาไหวเต้นโดนแล้วเนาะหมู่บ้าน
ขอบคุณคุณแม่
บายเลยเด็กสาว
นะ
ผู้สาวมาแล้วเพิ่นเลยได้
เบอร์เบอร์สี่สิบเอ็ดแล้วนั่นน่ะ
โอ้ อีนี่ได้เกือบ
อืมขาดเหลือรองเท้ามันบ่
โอ้ยเรา ถึงเดาเข้าถึงใจอยู่นะ
เอารักษาเท่าชีวิตนะ
อ่ะ
เขาเดาถือสีอยู่แต่เป็นสีมันสี
มา หนูได้อะไรมั่งลูก
คะ
ได้อะไรมั่งไปช้อปปิ้งอ่ะ
คุณยาย คุณยายซื้อเสื้อให้กับกับส่งส่งยีนสองโตว้
ครับส่งโอ
คือส่งคือส่ง
คำมุกสองวันแล้วขนมอ่ะไหนขนมป้าหน่อยน่ะ
แอะ
ไปห้างสองวันแล้วนี่
ขนมอย่างขนาดหนูยังไม่ได้กินเลย
ป้า
เหรอ
อ่ะ
น้อยอย่าว่าจังสั่นเลยขนาดซื้อส่งซื้อเสื้อพากันเคาะเคาะเหรียญให้
โอ้ อะไร
ไม่ใช่หนูไปจกเหรียญแล้วหนูบอกว่าเงินในธนาคารหนูหมดเลยอ่ะหนูเอาเงินในธนาคารจ่ายเพิ่มอ่ะ
ตลกแฮง ทั้งทั้งหนูทั้งไข่มุกหมดอันพันกว่าบาทพากันเคาะเหรียญกันใส่แล้วหาคุณย่าบ่เห็น
แล้วทีนี้แล้วทีนี้หนูก็จกหาตังเงินอ่ะอยู่ในกระเป๋าอ่ะแล้วทีนี้อันอันคิดถึงแต่หน้าย่าว่าเมื่อไหร่ย่าจะกลับมาแล้วถามทางพี่ร้านเขาหนูก็
หาคุณย่าเห็นคุณย่าหนีไปไหน
พาพากันหาคุณย่าเห็นต่อให้เขาเจ้ารุดให้เขาเจ้าก็บ่รุด
บอกว่าลดได้ไหมคะ หนูหนูก็เลยบอกว่าลดได้ไหมคะลดได้ไหมพี่ <laughs> ว่าตังค์ไม่
ตลก
โอ
พอ
้
ตั้งบ่พอพากันเคาะเหรียญใส่จนเบิดตูด
ยตายตายตาย โอ
ไข่มุกกับแบ้งค์ยี่สิบกระเป๋าคุณย่าไข่มุกก็ควัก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 กระเป๋าไข่มุกก็ควักควัก
ควักขาบ่ควักขาเลย
ควักขนาดควักหาในกระเป๋าคุณย่าก็ไม่มีสุดท้ายอยู่ในธนาคารหนูดีนะมันเหลือไว้อยู่อะ
เออดีไม่งั้นเมื่อไปซื้อของไม่มีเงินจ่ายเขานะอายคน
ไม่ถ้าถ้าไปไปต้องติดตามติดคุณย่าถ้าถ้าห่างคือจบ
ใช่ ใช่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
จบ
แม่ก็พาทำอยู่ไงไหนไหนคุณย่าไปทางไหนเดินไปไหนเราก็ไปทางนั้นคุณย่าไปทางไหนเราก็ไปทางนั้น
จบ ถ้าไม่มีคุณย่าคือจบ พากันควักเหรียญไข่มุกก็เอาแบงค์ยี่สิบขยำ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 
เออต้องเป็นอย่างนั้น
เออ
แบงค์ยี่สิบที่ติดกระเป๋าอ่ะ
ไม่ไม่
หมดแล้วอ่ะ
ไม่นี่อันมายืมมาเลยยืมพี่เติ้ลหน่อยก่อนนะพี่เติ้ลกับผมพี่สดใน
ไปยืมไปขอยืมพี่ต้นร้อยหนึ่งพี่ต้นก็ไม่มี
บัญชี วิ่งเงินเราไปเมื่อเช้าไป
โอ้ยตายนะสาวพากันไปห้างยังไง
เซเว่น
เอาหนูมีหนูมีตังค์
เหรียญก็ไม่เหลือ
รอบนี้พี่เติ้ลไม่
ติดตัวอยู่เจ็ด
พี่เขา
ได้มา
ร้อยกว่าบาทเจ็ดแปดร้อยกว่าบาท
แต่ว่าอย่างน้อยพี่เขาลดให้เยอะอยู่นะ
อืม
เจ็ด
อันนี้พอดีกลับมาอ้าวนี่ พี่บุญเพ็งโอนมาให้
ห้าไปหน่อย
มาอะไรของหนูห้าร้อยมาอีกแล
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
้ว มาบ้านได้เงินเลยเห็นไหมน่ะใช้หมดมันก็
เอาขอบคุณก่อน
ค่ะ
มาขอบคุณพี่บุญเพ็งหน่อย
ขอบคุณ
คุณแฟนคลับเอฟ
ขอบคุณนะคะที่แบบ
ซี
เอฟ ซี
ให้ความอ่าฮักและก็เอ็นดู อ่าลูกและก็ขอให้อ้ายสุขภาพเข้มแข็งก็คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองขอบคุณที่แบบโอกาสที่มอบให้
คิดเงินให้ได้เงิน
อ่าลูกและก็ครอบครัวเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ให้โอกาสและก็
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ให้อ่าแรงเชียร์แรงใจให้กับ อ่าครอบครัวลูกอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางฝั่งไทยตอนนี้ก็
อันน้อยๆนั่นได้ยังน่ะไปเอาหนัง
ดีอกดีใจ
เออแบบอยาก
ได้อะไรจ๊ะ
หลายและก็ขอบพระคุณ
อยากได้โมชิ ว่าได้
อยากได้
กำลัง
ไป
โม
แรงเชียร์แรงใจ
อยากได้โมชิ
เดี๋ยววันหลังไปใหม่วันหน้าเป็นวันหน้าไปใหม่
ทุกๆช่องยูทูบเบอร์แล้วก็ทางฝั่งไทยทางฝั่งลาวนะคะพี่น้องแล้วก็พี่น้องทาง
ฮะ
ไปทั้งสอง
อ่ายู เอส เอ นำแน่เนาะค่ะแล้วก็
คนเดียว
พี่น้องฝั่งไทยนำแน่ค่ะ
เออ
เราต้องมีความผิดด้วยกัน
ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
ความผิดร่วม
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ให้หนูมาแล้วก็ขอให้กลับคืนไป
เดี๋ยววันหน้าค่อยไปเราต้องไปแต่เช้า
ร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ไปตั้งแต่สิบโมงเช้าเลย
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ เอฟ ซี ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณบ้าน
ซี
ตื่นขึ้นอาบน้ำไปเลยถ้าวันไหนเราอยากไปช้อปปิ้ง
ฮักเป็ดน้อยนำเด้อค่ะอ่าและหรือว่าหลายๆช่องพ่อๆแม่ๆที่บ่ได้ออกชื่อเสียงให้นำก็ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณ
แล้วก็
อ
มาลัยเมื่อคืน
ไปดู
ค่ะ
ก็ไปเดินห้างก็
นี้เยอะแยะ
แต่ว่าหนูก็สิพยายาม
ไปทั้งวันเลย
ลงเลย
พัฒนาตัวเองให้หลายขึ้นแม้แต่เวลามันจะสั้นหนูก็
ไปกินแล้วก็ไป
สิพยายามฝึกฝน
ได้
เดิน
กับโอกาสที่พี่น้องให้ค่ะ
ได้อันในที่คาดผมกับหนูคนละอัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเอฟ
คุณย่า
ก็ขอบคุณป้าหน่อยนำเด้อค่ะที่เอามาให้เนาะ
ซีช่อง จ้าพอดีได้มีเงินใช้ลูกพอได้ใช้ไป
ตอนนี้ติดลบแล้วหนู
เพราะว่าซื้อหมดแล้วดูสิซื้อหมดแล้ว
บ่เบิกคุณยา
ไหนคะสวัสดีค่ะก่อนลูกอีหลาน้อยได้อะไรของหนูได้อะไรคะไหนให้ป้าหน่อยดูซิให้เอฟ
พี่นาก็ได้เสื้อ
ซี ดูซิ
ได้เสื้อผ้าค่ะ
โอ้ซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วงวดที่แล้วไปห้างก็ซื้อเสื้อผ้า
ไม่มีอะไรจะซื้อเลยค่ะ
ไม่มีอะไรจะซื้อ
ได้เยอะไปนั้นละ
ไม่ เรียกเข้าโมชี
ย่าก็ซื้อให้อยู่
โอ้ไม่มีอะไรจะซื้อเลย
เออ
น่าสงสารจังเลย
รอบวันนี้ก่อน
ไม่ไม่ตังค์หนูก็มีอยู่
รอบ
วันนี้กับ
ไง
อืม
พาคุณย่าไปเลี้ยงเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาคุณย่าวันวันแม่
เออ จ้าย้อนหลังเนาะลูกเนาะ
ก็เลยค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้กินแต่ค่ำ
เอาคุณย่าก็จะว่าจังซั่น
คือว่าไปเลี้ยงเขาคือว่าไม่ได้กินเนาะ
เขาก็ไม่ได้กินแต่ค่ำกินแต่
ค่ะ
เผากันแล้วนี่งาเผาหลานแล้วที
กับ กินแต่กับแม่กินแต่กับแม่
เออกินเรื่อยๆดิ
ค่ะ
วันนี้คุณย่าต้อง
ค่ะ
ไปกินเรื่อยๆเออ
ตามใจลูกๆหลานๆปกติคุณย่า
ก็
วันแม่
จะกิน เอ็ม เคคุณย่าโดนสกัด
ค่ะ
ต้องไปเลี้ยงให้
สกัดดาวรุ่งไปเลย
ต้องไปเลี้ยงแกวันแม่ธรรมดาแกก็เหนื่อยแล้วแม่
ห้าต่อหนึ่งแพ้วัว
หนูหนูก็พาคุณย่าไปว่า
แกก็เหนื่อยเนาะ
คุณย่าก็บอกกินอันนี้มันคุณย่าก็ยันร้านเบิด
เออก็ไม่กล้า
<laughs> คุณย่าก็ถามแพงบ่แพงบ่
เออแกห่วงเราเนาะ
คุณย่าโดนสกัดเลยนะ
ไม่เหมือนถ้าแกเลี้ยงแกเลี้ยงไม่ได้แกพาเข้าร้านแพงๆเลยอยากกินอะไรสั่งคุณแม่แกเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคนอื่นจะเลี้ยงแกจะคิด
ค่ะ
แกกลัวเราหมดตังค์ คุณแม่เป็นอย่างนั้นแหละไม่เป็นไร นานๆแล้วก็เลี้ยงแกก็ดีดีดีดูแลย่าไปลูกดูแลย่าไอตัวเล็กๆเสื้อดำๆน่ะได้อะไรเนาะหลานสาวน้อยอีกคนนึง
ได้เสื้อ
น้องลีย่า
เห็นเอื้อยเห็นเอื้อยไปก็จะไปน้ำเอื้อยตัวเห็นเอื้อยไปหลายคนเนาะ
บอก แม่ก็บอกดูไหนสวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีค่ะน้องลีย่าสวัสดี
อันนี้ยังก็อยากไปห้าง
เดี๋ยวไปโมชิ
ค่ะหนูได้อะไรคะ
ห้างนี้ก็เคย
หนูได้อะไรไปห้าง
เดี๋ยวไปโมชิ
โมชิคุณย่ากับโมฮูโมชิคือหยัง
ฮะ ได้ได้อะไรกับเขา
โมชิโมชิอาหารญี่ปุ่น
ไม่ใช
<laughs> พี่แซวเล่น
่
เสื้อไหมหนูได้เสื้อเขาไหมลูก
ได้เอาเก็บไว้อยู่บนบ้านไอ้
ได้โอ้โอ
เอาไว้บ้าน
้เอาไว้บ้าน
เขาลงบ้าน
แล้ว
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 ย่าซื้อให้
เขาได้อะไรบ้างอ่ะเสื้อแล้วก็ที่คาดผม
นอกจาก น่ะ ง่วงนอนหรือเปล่า
เสื้อทีมไหม
ง่วงนอนหรือเปล่านาย
สามคน พวกหนูซื้อเสื้อ
เติมอันนี้ตัว
หนู
ทีมไหม
หนึ่ง
ทำไมแก้มแดง
อะไรนะ
ร้อยสิบบาทนะเนี่ยใส่
โดนอะไรแน่เขียนเอาแน่เลยฮะเขียน
ตัวเล็กๆอะนะ เชื่อผม
พวกหนูได้เสื้อทีมกันนะสามคนอ่ะ
เอาแน่เลยหลานสาวค่อยใช่ไหมไหนดูซิ ไหนดูซิลูกมันเป็นรอยเฉยใช่ไหม
บาร์บี้อ่ะ
เป็นรอยเฉย อืม หรือว่าเป็นสาววะ เป็นสาวแน่นอนเสื้อขาวมันจะเปื้อนลูกเป็นสาวแน่นอนเลยอืม
คือเมื่อไหร่กับหกเงี้ยนอ่างเงี้ยนเนาะ คือเมื่อไหร่กับหกอ่าง
ใช่ แก้มแดงอืม
ขันซัก
โอ้ยพุ่นน่ะสามสี่สาวพุ่นพี่พี่น้องพ่อคุณแม่แล้วบ่เหงาหรอกค่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้หนูใส่บ่ได้
เตือน
เขาเจ้า
เตือนสามสี่สาวแตกยวกๆอยู่นี่พ่อแล้วบ่เหงา
ครับ แต่เขาอันแม่ค้าเห็นไปนี่โอ้ยมาหลายมาไม่ได้งามๆนะ
แม่ลูกดกแต่
ยางไปมีแต่ผู้หญิงอ่อยต่อย
แม่ลูกดกแท้บ้านนี้นะจี
มีแต่หลานสาวหลานอันนี้ยังบ่ครบเลยเด็กอีกสองเนาะ
เออ การอีกสอง
อีกสองกำลังใหญ่อีก
รถเมล์แล้วก็รถม้าเออเชอรี่เชอ
ไม่
เชอรี่อีกสองอันนี้รุ่นใหญ่รุ่นน้อย
ลา
จ้าพี่น้องอยู่บ้านคุณแม่ด้วยค่ะสำหรับ
รุ่นนี้
ลำเพิ่นลำ
คลิปนี้ก็
ลำแพน
แพนเดี๋ยวโอ้โอ๊ย
ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณพี่บุญเพลงนะคะ
แม่งไปเป็นซิปอีกที มาร่วมกันนี่เป็นซิป
อ๋อ
ที่
เลย
ก็ยังบอกว่ายังก็ต้องไปเอาผัก
ให้ มาลัยน้องคำล่าค่ะ
ต้องไปเมารถตู้ไปนั่งไปยังสิครบ
ที่ให้มาลัยน้องคำล่าค่ะขอบคุณนะคะ
ขั้นหนึ่งพอดีเนาะ
คำมุกไหนคำมุกได้อะไร
อ่าสิบ สิบเอ็ดกับ
หลาย
หนูได้
คนขับ
อย่างเลย
เสื้อคนละตัวกับน้อง
เพราะว่าขับรถเป็นแค่รถตู้
เออคอยยังชั่ว
แต่คู่กันสามคนละ
สามคนเลยโอ้ทีมเลยใช่ไหมอืมใส่เสื้อทีมได้เสื้อทีมคนละตัว
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะปิดคลิปนี่นะปิดคลิปว่าหน่อยหน่อยคำมุกปิดคลิปหน่อย
ค่ะอันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
ลุงตู่ป้าหน่อย
เอ่อ ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหลานๆไปบ๊ายบายโอ้หลาน
บ๊ายบาย